have you guys been watching it all the scores i mean the americans we you know didn't get any points yesterday they're leading in both of their matches right now how difficult of an opponent RD is Team USA, you know they're the number one team around there. Do you look at that as a very difficult opponent? I think it's going to be difficult for both of our team, I mean Team Thailand and American, and you never know tomorrow, just come and watch. Okay. Uh,

อะไรที่ทําให้เราชนะวันนี้ถ้าถ้าพูดถึงรวมภาพรวมอะไรคือเคล็ดลับสำคัญที่ทำให้เราชนะวันนี้ดูเป็นรงรที่ทำใ้รากวันนี้ืออะไรคือที่ำหเรานันนี้คืออะไือ่รนวันนี้คกออะไอ่วยหเรกันมาัขน้นแล้วก็ชอ่วยห้เาชนวันนี้คืออไรคืออกไรที่้เชนะวันนี้ืออะมากืออะไี่ทหเราชขึวันนี้ออือร่ง้เรานวันนี้คไรคืออรที่้นะันี้ครที่จำเร่นกวันนีรที่กำเรานะันนี้อเไรคกเต็ร่ทำให้เราชวัน้ จร่างเพราะว่าเราอาจจะอาจจะกลับไปคุยกัน่่กลับไปคุยกันว่าเราจะจะแผนจะเป็นยังไงโอเคแล้วก็ตอนนี้นี่ตอนนี้นี่มองถึงวันอาทิตย์หรือยังยังไม่คิดถึงเนาะเราไม่ได้คิดเราคิดไปไกลว่าจะทำอะไรใเลยเก่อนเก็บคอยเพิ่มอีกโอเคขอให้โชคดีวันพรุ่งนี้นะครับขอบคุณครับ